สวัสดีครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ ที่แม็กนะครับเดินทางมากราบ หรือไหว้ปู่อือลือนาคราชนะครับ ที่บึงโขงหลงนะครับ ครั้งที่หนึ่งก็มาไหว้แล้วก็ได้โชคลาภนิดหน่อยนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ครั้งที่สองก็ ก็บนเล็กน้อยไว้นะครับ ก็มาทำตามที่พูด ส่วนครั้งที่สามเนี่ยไป
อ๋อเพิ่นย้ายมาเฮ็ดอยู่นี่แล้วบ่ครับ
ขึ้นถ้ำนาคีมาที่อำเภอบ้านแพงนะครับ อุทยานแห่งชาติภูลังกา
อ๋อเรือก็ไปรับพุ่นจังซี่บ่ครับ
พอจะกลับนะครับ ก็เลยอย่างน้อยก็แวะมาไหว้ก่อนนะครับ สักครั้งก็ยังดีนะครับ เพราะว่าได้ยินข่าวว่าทำ
อีก
ใหม่หมดเลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันแห้งลงไปเยอะเลยนะครับ
ครับอีกเจ็ดนาที บ่ยังผมไหวบ่โดนดอก
จากที่มาครั้งก่อนๆนะครับ
ครับ อ๋อ
ก็คือต้องลุยน้ำมานะครับ มารอบนี้นะครับ มีสะพานไม้อะไรเสร็จสรรพนะครับ เข้าทางนึงออกอีกทางนึงนะครับ เนี่ยก็เดินสบายเลยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยต้องลุยน้ำนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องลุยแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นสะพานไม้แบบนี้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยมานะครับ ก็สามารถมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องจองนะครับ เนี่ยตรงพื้นหญ้าตรงนี้ก็เดินนุ่มนะครับ เดินสบายนะครับ ไม่ได้เละ ไม่ได้ นิ่มนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ เป็นเวลาประมาณ จะห้าโมงเย็นแล้วนะครับ เนี่ยครับ ด้านหน้าก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ตรวจนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนค่าเข้าอุทยานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ประมาณ ยี่สิบบาทหรือเปล่าก็ลืมแล้วนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่เขาเพิ่ง เอ่อ เขาเรียกว่ายังไงดีอะ บวงสรวงหรือเปล่าครับ ชุดใหญ่ไป นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยวนะครับ หลงเหลืออยู่นะครับ แต่นะครับ เขาปรับเวลาใหม่แล้วนะครับ ใครที่มาก็ให้รีบมาก่อนห้าโมงเย็นนะครับ เพราะว่าเขาก็หลังจากนี้เขาก็จะไม่รับแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปไหว้สักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากไหว้เสร็จสรรพนะครับ ตีฆ้องนิดนึง เขาเรียกว่าฆ้องหรือเปล่านะ โอเค งั้น นี่ครับ ทางกลับก็จะเป็นทางที่เราเคยมาครั้งแรกนะครับ ตอนลุยน้ำเข้าเรือสามารถขี่เข้ามาเลย ตอนนี้เรือขี่เข้ามาไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นสะพานไม้อย่างดีเลยนะครับ นี่ออกไป ก็ถือว่า ยาวนะครับ เพื่อ รองรับการจอดเรือหลายๆลำนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้นะครับ มีท่าเรือ นะครับ เพิ่มขึ้นมาหลายท่ากันเลยทีเดียว เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ หรือคนที่มีจิตศรัทธามากราบไหว้นะครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วยังไงผมก็ต้องขับมอเตอร์ไซค์กลับแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนโชคดี มีโชค มีลาภถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนครับ